วันนี้ผมจะมาบอกข้อดีและข้อเสียของช่อง gousb สองห้าสอง in my opinion ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่า ข้อดีข้อแรกนะครับ ขยัน ความขยันของเขานั้นขยันมาก เพราะว่าแต่ละเดือนนั้นเขาทำคลิปแทบทุกเดือน และกันแฮม ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาขยันไปไหน เพิ่งออกซีซั่นสาม อี พี หนึ่ง หนึ่งจุดห้า มาแล้ว ว้าว แปลกมาก แล้วก็มาดูต่อกันที่ข้อดีที่สองกันเลยดีกว่า ข้อดีที่สองนะครับก็คือ ทีมงานดี อย่างเช่นคนวาดหน้าปกให้คุณโกซุปก็เป็นคนนี้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาวาดหน้าปกทุกอันหรือเปล่า แต่ผมเห็นในคอมเมนต์ซีซั่นสอง อี พี เก้า ใช่ เขาคอมเมนต์ว่าใครวาดหน้าปกนะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าวาดหน้าปกทุกคลิปหรือเปล่า แต่อืม ดีนะครับ ทีมงานดีมาก มาดูข้อดีที่สามกันเลยดีกว่า การวาดแอนิเมชันในการแฮม ใช่ครับ ในการวาดแอนิเมชันกันแฮมเนี่ย ตอนนี้ถือว่าขั้นดีมากแล้ว ตั้งแต่รู้สึกว่าเปลี่ยนตั้งแต่ เออซีซั่นสอง อี พี แปด นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าในตอนซีซั่นสอง อี พี แปด เนี่ย มีคนอื่นทำที่ไม่ใช่โกซุปหรือเปล่า หรือไม่น่าใช่นะครับ เพราะว่า เออเพราะว่าข่าวไม้ที่คุณกันเนี่ย เพิ่งขายกันแฮมให้ เออใครสักคนหนึ่งไปแล้วก็จะเปลี่ยนเนื้อเรื่องไปเลยก็เป็นแจ็คแอดเวนเจอร์ไปแล้ว อืม เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นคุณโกซุปมากกว่าที่ทำ ซึ่งขยันเกิน ขยันมาก เรามาดูกันที่ข้อเสียกันดีกว่า ข้อเสียคือไม่มี ใช่ฮะ ไม่มีเลย เพราะดีทุกอย่างเลยฮะ สมบูรณ์แบบมากสำหรับผมนะ ก็บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย